การสร้างวัตถุทรงตัน เริ่มด้วยการสร้างไฟล์ใหม่นะครับ เสร็จแล้วเลือกเครื่องมือ View onto Work Plane ในที่นี้จะสาธิตการสร้างสี่เหลี่ยมทรงตันนะครับ เลือกเครื่องมือสร้างรูปสี่เหลี่ยม แล้ววาดรูปสี่เหลี่ยมตามขนาดต้องการ หลังจากนั้นปรับมุมมองเป็นไตรเมตริก เลือกเครื่องมือ extrude หรือเครื่องมือยืดวัตถุครับ เครื่องมือ extrude หรือเครื่องมือยืดวัตถุใส่ตัวเลขในช่อง distance เป็นความหนาของวัตถุที่ต้องการมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร ในที่นี้จะใส่ความหนา แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ พิมพ์ตัวเลข แปดสิบ ลงไป แล้วก็คลิกโอเค ก็เสร็จสิ้นกระบวนการสร้างวัตถุทรงตันแล้วนะครับ